ลักษณวงศ์ทรงบุญญาฟ้าขีดชะตาให้ต้องจำพรากจากไกล
เสด็จพี่มาตรงนี้นานหรือยังเพคะ น้องมารอเสด็จพี่
พี่เพิ่งกลับมานะ พี่พาโสนำพาเขาไปชมพระจันทร์แก้เครียดมา พี่พาโสนำพาเขาไปชมพระจันทร์แก้แก้เครียดมา ขอโทษพี่ แก้เครียดแก้เครียด
แก้
ขออีกรอบพี่ขอโทษครับ
แก้เครียดหรือแก้เคล็ด
แก้ผ้าหรือเปล่า
ไปดูกวางทองกัน
เราพี่ไปดู
จะเดินขึ้นหรือจะเดินลงนะ
ไปทางนี้ ไปยังไงก็ได้แต่ว่าไม่
ไปดูกวางทองกัน
พี่รุ้ดีแล้วแต่แค่พี่รุ้แบบไม่เห็น
ไม่เห็นค่ะอ๋อ
แต่พี่รุ้ก็อะไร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 แล้วก็ค่อยหันมามองมันมันอยู่นี่ จะไต่เท้าแล้ว เริ่มตรงเนี้ย
เขามาร์คที่นี่ไม่เฉย
น้ำตาลอย่าอย่ามา
ตาทำไมเนี่ย
แล้วตาลอย่ามานี่ขึ้นหน้าขึ้นหน้าหน่อย เดี๋ยวสิช้าแล้วเดี๋ยวมันต้องถ่ายคนอื่นอีกนะใกล้
เฮ้ยไม่ใช่ซีนอารมณ์หรอก
จากนี้ไหม
เอวแพนไม่ใช่ซีนอารมณ์
ๆเทียบเทียบ
ร้อง
อ่ะแม่แม่
หนูกลัว
กลัวอะไร
เอาอีก
มันเหมือนจิ้งจกอ่ะ
ในบทมันกลัวอะไรในบทไม่ต้องกลัวจริง
ใช่ป่ะ
ไหนพี่
นิ้วโป้งเอาแบะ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 อย่างนี้เลย
จิ้งจกเป็นแม่อยู่
เห็นมือผมไหมเนี่ย
จับละเออ ได้เลยนิ่งไว้ลูกมือนิ่ง ไหนวะ
ไหนวะ นี่
จะซีตีจะวางไว้อย่างนี้เลยนะ
อึ๊บอึ๊บอุ้ยไอ้ปั้นหัวโคก ไอ้ปั้นนี่อ่ะไปไป
เอามาลองยื่นมือไปสิยื่นมือไปอีกเออยื่นไปโอเค
เออพูดพูดที่กาเบาที่มือหน่อยปั๊บของไกด์หน่อย เออแค่นั้นแหละให้ของไกด์ไกด์
ไกด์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 
โอเค
ถ้าจะเอาจริงนะก็ปล่อยได้วิ่งได้นะ
เอาออกป่ะ
เอาออกเอาออกออก
เอาออกหรือปล่อยวิ่งนะ
ออกเลยออกเลย
ออก
ออกเลยเป็นไกด์เฉย
อย่างนี้มา มองนี่มองนี่ มองหน้ากันเองก่อนมองหน้ากันหน่อยมองหน้ากันมองหน้ากันเองมองหน้ากัน มองหน้ากันลูกมองหน้ากันมองหน้ากัน ไอ้หนุ่มมองหน้ากันลูก
ที่ไหนมา
ที่ไหนมามองนี่ทำทำเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยหัวเราะ มองนี่มองนี่หัวเราะ หัวเราะอีก ยืนดูยืนดูเอาวิ่งมานวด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 แขนนวดขานวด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 
โอ้ โอ้โอ้ นี่เดี๋ยวเวลานั้นนี่มันนวดคนนี้นะนะเดี๋ยวเดี๋ยวพอเขาล้มแล้วมันนวดคนนี้นะโอเคไหมครับ โอเคป่ะ
โอ๊ย หลอกหลอก โอเคลึกแล้วพอแล้ว โอ้โห แข็งแรงมากเลยอ่ะ
สรุปล้มใส่ขาตัวเอง
ช่วยพีดีเอฟเลย
มันไปหัวเราะ
ช่วยช่วยยกต่อเลยต่อเลยต่อเลย
โอ้ หินปลอมทำไมยกไม่ขึ้น
ปลอมอะไรเนี่ยโอ้ยออกจะเบาดิเอาเอายกเอา ยก
ครับ
acting สุดยอดเลยอ่ะหินปลอมก็ยังไม่ยกอ่ะ
ทางนี้ทางนี้
ไม่เห็นมีอะไรเลย
เออ โป๊ก
แม่ปวดหัว
เด็ดแม่ เด็ดแม่เป็นไงพระเจ้าค่ะ
แม่เป็นไรพระเจ้าค่ะ
เสด็จแม่เป็นไรพระเจ้าค่ะ
แตะหัวแม่
แต่หัว
มือจับอะไร
ตกใจตกใจก่อนตกใจก่อนจับหัวตกใจก่อน
เสด็จแม่ร้อนจีเลย
จับหัวแล้วตกใจก่อน จับหัว
อุ้ยเสด็จแม่ร้อนจีเลย
แม่ตัวร้อนจีเลย
เสด็จแม่ตัวร้อนจีเลย
ไปพระเจ้าค่ะ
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 ไปช่วยแม่
ช่วยแม่พยุงแม่ขึ้นพยุงแม่ขึ้น
ช่วยแม่หน่อยเร็ว ดึงดิ โอ้โหแรงไม่มีเลยอ่ะ
แข็งมากมันต้องแม่
อุ้ย ยอด
แตะหัวแม่
อุ้ย ตัวตัวแม่ร้อนจีเลย
ดึงแม่ขึ้นไปพระเจ้าค่ะ
ไปพระเจ้าค่ะ
เดี๋ยว คัดแล้วคัด คัด
ไม่ต้องลากลูกประคอง ลากประคองอย่างนี้ลูก
มันเอามือปัดนี่แล้วมันก็มามือแปะหัวเลิศ
ตัวเสด็จแม่ร้อนจีเลย
แค่นี้
ชอบในความแบบว่า
ปัดปัด
เหมือนเลอะอ่ะเออปัดให้พอปัดให้เสร็จเอามือที่ปัดมา เสด็จแม่ตัวร้อนจีเลย อีกรอบเหรอพี่หรือยังไงนะ
ไม่ดึงข้างเลยนะดึงหงายหลังไปเลยไม่ดึงข้าง
ดึงหงายอย่างงี้เลยแรงเยอะมากอ่ะ
ระวังฟัง
ไม่ต้องบอกขนาดนั้นก็ได้
ไม่ต้องบอก
เอาฝาวางลูกเอาฝาวาง
ไม่ต้องบอก
เอาฝาวางลูก เอาฝาวางก่อนอย่าปิดดิเปิดแล้วก็เอาฝาวาง ได้สิจุน
ได้สิจุน
มีจิ้มจุ่มมะ มีจิ้มจุ่นไหมจุน
มีครบเซตเลย
ได้สิ
ได้สิ
มีจิ้มจุ่มไหมจุ่น
มีจิ้มจุ่น
เห็นไหม
อร่อย
หัวเราะกันนะยิ้มยิ้มกันนะหัวเราะกันนะ